ครับแฟนคลับช่องเลาะหมอลำเลาะลอมาอัปเดตน้องพลอยน้องเพชรกับอีกหนึ่งความน่ารักน่ารักนะครับน้องพลอยน้องเพชรกับน้าอาร์ตเพิ่นนั่นล่ะโอ้ยตื่นแต่เช้าตื่นแต่เช้าน้าอาร์ตก็กำลังเช็ดหน้าเช็ดตานะครับจากเตยล่า น้องพลอยน้องเพชรนะครับก็ตื่นมาพอดีปานนั้นก็เลยโทรศัพท์หากันนะครับโอ้ยไปเบิ่งนะครับเพิ่นบอกให้หลานเฮ็ดเสียงแมวเสียงนั่นเสียงนี่นะครับโอ้ยน่ารักอีหลีพี่น้องไปเบิ่งไปเบิ่ง
ไม่เอาอุ้ยอุ้ยตา ฮึฮึเช็ดตาเฮ้เฮ้
หนาวไหม
ทำไมกระดาษ เออเออหนูกระดาษตั้ง เออเออเพชรพลอยบอกว่าหนาว
หนาวไหล
พลอยหนาวเพชรหนาวไหมลูกเออ
กอดหน่อยกอดหน่อยเร็วกอดหน่อยเร็ว
กอดหน่อยกอดหน่อยพะนะ
กอดหน่อยกอดหน่อย
อุ้ยกอดหน่อยกอดหน่อย
กอดหน่อย
เอาใครจะกอดเนี่ยกอดเลย กอดเลยกอดเลยเอา
เออเออกอดแล้ว
อาทิตย์ตื่นไปอาทิตย์
กอดเลยกอดเลย เสียเสีย เห็นได้
อาทิตย์ตื่นไป
เสีย เสียไปมา
ตื่นแต่เช้าจังเลย
คนผู้หนึ่งอ่ะตื้อจะว่าทองก่อไก่วันท้อนหูกมาในผู้นี้ เออกอไก่
นอนจะเว้นดิ
ขอไข่ในแล้ว ข้อขวดของเรา คอควายเข้านา คอคนขึงขังไอทิดไอทิดตองกอไก่กัน คอละครังข้างฝา งองูใจกล้า
นอนจะเว้นดิคือตื่นอันนี้แต่แม่
จอจาน จอจานใช้ดี ทอทิ้ง ตาตา เออเออตาตาเช็ดตาหน่อยสิเอาเช็ดหูเช็ดหูแล้วโอ้ยเช็ดหู อาเช็ดหู เช็ดคางโอ้ยเช็ดคอแล้วเช็ดคอแล้วเช็ดคอนั่นไง เอออาเช็ดคอเช็ดหู เอ๊ะ เอ๊ะเอ๊ะเอ๊ะอาเช็ดอะไร เอ้ยเช็ดคางเช็ดคางโอ้ยเช็ดปากแล้วโอ้ยดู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 อาเช็ดปาก อาเช็ดปากแล้ว ไม่เอานะคะหนูอย่าเล่นนะ
ทำเสียงแมวให้ฟังก่อน แมวร้องไงแมวอ่ะ
แมว
มามา
หมาร้องไงหมา
โอ้
เสียงมีเสียงเป็ดไหม
กับปับ
เอาเต่าร้องไงเต่าอ่ะ
เต้า
ยังก่อนหมูเด้งหมูเด้งอยู่ใส่ครับ
เต่า หมูหมูเด้งทำไงหมูเด้ง
นี่ นี่สวยสวย
สวยสวยสวย
เด้งหมูเด้งหมูเด้ง
เออหมูเด้งอยู่เสื้อเขานะเห็นไหมโอ้ยไม่อาบน้ำนี่ใส่เสื้อตัวเก่า
ใคร ใคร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  ใครใครใครไม่อาบน้ำ
ใครไม่อาบน้
ใครไม่อาบน้ำ ใครไม่อาบน้ำ
หนู หนูไม่อาบน้ำ
มันหนาว มันหนาวนะไม่ต้อง
ำหนาวไหมคะ
หนาวไหมลูก ไอ้ยืนจะไป ก็ลงไม่ได้เปิดเลย
ได้ยินแล้วแม่นบ่พี่น้องบ่ว่าสิเป็นเสียงแมวเสียงหมาเสียงเป็ดต่างๆ แต่ว่ามากสุดนั่นก็คือเสียงเต่านั่นล่ะ <laughs> โอ้ยเบิ่งนะครับต้องเฮ็ดหน้าตาเสียงเต่านะครับโอ้ยสุดยอดสุดยอดนะครับในความน่ารักของน้องเพชรนะครับที่เล่นกับน้าอาร์ตอย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่งกดไลค์กดแชร์นะครับสิได้อัปเดตโมเมนต์ความน่ารักแบบนี้มาให้พี่น้องแฟนคลับได้เบิ่งได้ชมกันนะครับ